รายงานผลการดำเนินงาน ประจำวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันจันทร์ที่ สิบหก ตุลาคม นายอนันต์ฟองจันทร์ นายกเทศมนตรีตำบลชมพู พร้อมคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ และพนักงานเทศบาลตำบลชมพู ร่วมต้อนรับข้าราชการโอนย้าย นายณัฐรัตน์สมราช ตำแหน่งเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญงาน โอนย้ายมาจากองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงการ ตำบลบ้านโฮ่ง อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ร่วมกับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ได้ลงพื้นที่ดำเนินการฉีดพ่นหมอกควันกำจัดยุงลาย เพื่อควบคุมโรคไข้เลือดออก ในหมู่ที่ หก บ้านบุพาราม วันอังคารที่ สิบเจ็ด ตุลาคม นายอนันต์ฟองจันทร์ นายกเทศมนตรีตำบลชมพู ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่พนักงานเทศบาลตำบลชมพู ลงพื้นที่ร่วมมือกันปลูกต้นไม้ และปรับปรุงภูมิทัศน์ บนดอยชมพู ณ สวนสาธารณะแก้มลิงร้องปู่เอิบ หมู่ที่สอง เนื่องในวันนวมินทรมหาราช สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอนันต์ฟองจันทร์ นายกเทศมนตรี ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่กองช่าง ลงพื้นที่หมู่ที่สอง บ้านพญาชมพู เพื่อสำรวจเตรียมออกแบบรางระบายน้ำ ถนนบริเวณแยกร้านก๋วยเตี๋ยวต้มตุ๋นหมู่สอง และถนนหมู่ที่สอง บ้านพญาชมพู เชื่อมหมู่ที่หก บ้านบุพาราม วันพุธที่ สิบแปด ตุลาคม ประมวลภาพกิจกรรม โรงเรียนผู้สูงอายุ เทศบาลตำบลชมพู กับกิจกรรมหัวข้อ การแปรรูปผลิตภัณฑ์น้ำมันเขียว เจ้าหน้าที่งานประชาสัมพันธ์ สำนักปลัดเทศบาล จำนวนสองราย เข้าร่วมอบรมสัมมนา โครงการพัฒนาระบบการใช้คลาวด์กลางภาครัฐ จี ดี ซี ซี ของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ณ โรงแรมอโมราท่าแพจังหวัดเชียงใหม่ วันศุกร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม นายอนันต์ฟองจันทร์ นายกเทศมนตรี ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่งานป้องกันบรรเทาสาธารณภัย และกองช่าง เข้าร่วมประชุมปรึกษาหารือ พร้อมจัดเตรียมสถานที่ สำหรับการจัดกิจกรรมโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต ธรรมสัญจร ณ วิหารหลวง หลวงพ่อเพชรอุดมทรัพย์สมปรารถนา ณ วัดศรีดอนมูล หมู่ที่ แปด ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้ดำเนินการจัดวางถังขยะอันตราย ถังสีแดง วางตามจุดทั้ง เก้า หมู่บ้านในตำบลชมพู เพื่อให้ประชาชนสามารถนำขยะอันตรายมาทิ้ง ตามโครงการคัดแยกขยะเพื่อชุมชนตำบลชมพู ตลอดทั้งสัปดาห์ เจ้าหน้าที่งานพัฒนารายได้กองคลัง ได้ลงพื้นที่ในหมู่ที่หนึ่ง บ้านหนองปะแสะ ตำบลชมพู ในการเริ่มออกสำรวจที่ดิน สิ่งปลูกสร้าง และป้าย เพื่อเป็นฐานข้อมูลในการจัดเก็บภาษี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประมวลภาพการให้บริการและช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ตำบลชมพู ของงานกู้ชีพกู้ภัยเทศบาลตำบลชมพูประจำสัปดาห์นี้ เทศบาลตำบลชมพู ได้เพิ่มช่องทางการประชาสัมพันธ์สำหรับการติดตามรับชมกิจกรรมของเทศบาลตำบลชมพู โดยการพิมพ์ค้นหา เทศบาลตำบลชมพู ในช่อง TikTok ท่านสามารถกดติดตาม กดถูกใจ เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ตามที่ขึ้นบนหน้าจอนี้
ท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารของเทศบาลตำบลชมภูได้ที่ Facebook ไลน์ YouTube และรับฟังผ่านคลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ ตั้งแต่เวลา สิบโมงเป็นต้นไป และอีกหนึ่งช่องทางติดต่อได้ที่ห้องศูนย์บริการประชาชน One Stop Service ที่เทศบาลตำบลชมพูนะเจ้า